มาแล้วนะครับอีกหนึ่งแนวทางที่เข้าตรงในงวดที่ผ่านมานะครับ ศูนย์หก ตรงตรง หนึ่งหก ตรงตรงนะครับ เข้าบนเข้าล่าง สำหรับมังกรเมรัยนะครับ เอาละครับมาตามกันต่อสำหรับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ปล่อยมาแล้วงวดนี้ไปดูกันที่ชุด สอง ตัวนะครับ ชุด สอง ตัวงวดนี้เน้นให้ สี่ คู่ แปดเก้า แปดสอง แปดห้า และ เก้าสอง นะครับ แล้วก็มีชุดรองเป็น เก้าเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ศูนย์สอง หนึ่งสอง เก้าห้า ศูนย์ห้า แล้วก็ หนึ่งห้า นะครับ เป็นชุด สอง ตัว บนล่างนะครับของมังกรเมรัยนะครับ ชุดนี้เป็นชุด สาม ตัวงวดที่แล้วนะครับ ก็ได้ทั้ง หนึ่งหกศูนย์หก นะครับ งวดนี้ก็ปล่อยชุดเน้นๆนะครับ เก้าสอง กับ แปดห้า นะครับ เก้าสอง กับ แปดห้า นะครับ สี่คู่ก็ แปดเก้า เก้าสอง แปดห้า ศูนย์ห้า เน้นๆ เก้าสอง แล้วก็ แปดห้า